ข้อดีลุงตู่ ยี่สิบสอง ประการ หนึ่ง กตัญญูกตเวที สอง มีน้ำใจ สาม ไม่ขี้โกง สี่ โปร่งใส ห้า เป็นไทย หก รับใช้ประชาชน เจ็ด ยอดอดทน แปด เป็นคนจริง เก้า พึ่งพิงได้ สิบ ไม่จาบจ้วง สิบเอ็ด ไม่ลวงโลก สิบสอง ไม่โยกเยก สิบสาม มีเอกภาพ สิบสี่ ปราบปรามทุจริต สิบห้า มีจิตสาธารณะ สิบหก รักสถาบัน สิบเจ็ด ธรรมชาติมั่นคง สิบแปด ไม่หลงอำนาจ สิบเก้า ศาสนารุ่งเรือง ยี่สิบ บ้านเมืองสงบ ยี่สิบเอ็ด เคารพกฎหมาย ยี่สิบสอง ไม่หนักแผ่นดิน สาธุ สาธุ